เรียนชั้นป สี่ ที่รักทุกคนนะคะ นักเรียนคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะ การเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ อ่า การเขียนเรื่องตามจินตนาการเป็นเรื่องที่แปดนะคะ จินตนาการหมายถึงการสร้างภาพขึ้นในจิตใจ การเขียนเรื่องตามจินตนาการเป็นการเขียนเรื่องราวที่เกิดจากความคิด การคาดคะเน ความใฝ่ฝัน ความรู้สึกที่เป็นไปตามอารมณ์ต่างๆ ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริง การเขียนเรื่องตามจินตนาการได้ดีนั้น จะต้องรู้จักสังเกต มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ นะคะ ขั้นตอนการเขียนเรื่องตามจินตนาการ เลือกเรื่องที่สนใจต้องการเขียน ศึกษา หาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียน อันที่สามสร้างจินตนาการจากข้อเท็จจริง อันที่สี่จัดทำโครงเรื่องเพื่อลำดับความคิด หรือลำดับเหตุการณ์ให้ต่อเนื่องกัน อันที่ห้าเรียบเรียงเป็นเรื่องราว อันที่หกตรวจสอบปรับปรุงแก้ไขเรื่องราวให้สมบูรณ์ และการใช้ถ้อยคำให้ถูกต้อง อ่านักเรียนฟังใหม่นะคะ การเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ จินตนาการหมายถึงการสร้างภาพขึ้นในจิตใจ การเขียนเรื่องตามจินตนาการ เป็นการเขียนเรื่องราวที่เกิดจากความคิด การคาดคะเน ความใฝ่ฝัน ความรู้สึกที่เป็นไปตามอารมณ์ต่างๆ มิใช่เรื่องจริง การเขียนเรื่องตามจินตนาการได้ดี จะต้องรู้จักสังเกตมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ขั้นตอนการเขียนเรื่องตามจินตนาการ อันที่หนึ่งเลือกเรื่องที่สนใจต้องการเขียน อันที่สองศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียน อันที่สามสร้างจินตนาการจากข้อเท็จจริง อันที่สี่จัดทำโครงเรื่องเพื่อลำดับความคิด หรือลำดับเหตุการณ์ให้ต่อเนื่องกัน อันที่ห้าเรียบเรียงเป็นเรื่องราว อันที่หกตรวจสอบปรับปรุงแก้ไขเรื่องราวให้สมบูรณ์ และการใช้ถ้อยคำให้ถูกต้องนะคะ อ่านักเรียนดูตัวอย่าง ถ้าฉันเป็นดวงดาว อันนี้คือการเขียนตามจินตนาการของเรานะคะ ถ้าฉันเป็นดวงดาว ฉันจะทอประกาย สว่างสุขใส คอยส่องทางให้ผู้คนและสัตว์โลกในยามค่ำคืน ในวันใดที่ท้องฟ้าสว่างกระจ่างจากแสงจันทร์ ฉันจะหลบอยู่หลังดวงจันทร์นั้น แต่เมื่อใดที่แสงจันทร์เลือนหาย ฉันจะเปล่งแสงให้ริบระยับเต็มท้องฟ้าให้ถูกให้ทุกๆคนที่เห็นฉันมีความสุข ให้ทุกคนที่เห็นฉันมีความสุข นอนหลับฝันดี ฉันจะเป็นเพื่อนกับทุกคน คอยรับฟังทุกสุขของพวกเขาและเมื่อ และเมื่อฉันเป็นดาวตกฉันจะรับคำอธิษฐานของทุกคน แล้วทำให้ความฝันของพวกเขาเป็นจริง ฉันจะดีใจมากเมื่อเห็นทุกคนมองมาที่ฉัน พลางยิ้มและพูดว่าวันนี้ดวงดาว วันนี้ดาวสวยจังเลย ถึงแม้แสงของฉันจะไม่สว่างเท่าแสงอาทิตย์หรือแสงจันทร์ แต่ฉันก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นดวงดาว ที่มีความสุขเหลือล้น ผู้คนชื่นชมและอยากได้ฉันมาเชยชม เปรียบฉันดุจเพชรล้ำค่าบนฟากฟ้าที่เปล่งประกายค่ำคืน นะคะ อ่ะมาเรียนฟังใหม่นะคะ ถ้าฉันเป็นดวงดาว ฉันจะทอประกายสว่างสุขใสคอยส่องทางให้ผู้คนและสัตว์โลก ในยามค่ำคืน ในวันใดที่ท้องฟ้า สว่างกระจ่างจากแสงจันทร์ ฉันจะหลบอยู่หลังดวงจันทร์นั้น แต่เมื่อใดที่แสงจันทร์เลือนหาย ฉันจะเปล่งแสงให้ระยิบระยับเต็มท้องฟ้า ให้ทุกๆคนที่เห็นฉันมีความสุข นอนหลับฝันดี ฉันจะเป็นเพื่อนกับทุกคน คอยรับฟังทุกสุขของพวกเขา และเมื่อฉันเป็นดาวตก ฉันจะรับคำอธิษฐานของทุกคน แล้วทำให้ความฝันของพวกเขาเป็นจริง ฉันจะดีใจมาก เมื่อเห็นทุกคนมองมาที่ฉัน พลางยิ้มและพูดว่า วันนี้ดาวสวยจังเลย ถึงแม้แสงจันทร์ของฉันจะไม่สว่างเท่าแสงอาทิตย์ หรือแสงจันทร์ แต่ฉันก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นดวงดาวที่มีความสุขเหลือล้น ผู้คนชื่นชมและอยากได้ฉัน มาเชยชม เปรียบฉันดุจเพชรล้ำค่า บนฟากฟ้าที่เปล่งประกาย ยามค่ำคืน นี่คือการเขียนตามจินตนาการของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนเรื่องตามจินตนาการ ความยาว หกถึงแปด บรรทัดนะคะ อ่า นักเรียนดูนะคะ ถ้าฉันเป็นผู้ใหญ่ สมมุตินะคะ ถ้าฉันเป็นผู้ใหญ่นะนักเรียนจะเอาเรื่องอย่างอื่นก็ได้นะคะ ถ้าฉันเป็นผู้ใหญ่ฉันจะซื้อขนมแจกเด็กๆ ให้พวกเขามีแต่รอยยิ้ม ฉันจะสร้างสวนสนุกให้เด็กทุกคนมีแต่เสียงหัวเราะ ฉันจะเป็นครูที่สอนให้เด็กแต่ละคนได้เรียนรู้ในสิ่งที่อยากเรียน ได้ทำสิ่งที่อยากทำ ฉันจะท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆ เพื่อค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ พบเจอผู้คนใหม่ๆ แล้วนำมาบอกเล่าให้เด็กๆฟัง ถ่ายทอดประสบการณ์ของฉันให้ผู้อื่นได้เรียนรู้ หรือให้ผู้อื่นได้รู้ และฉันก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี และเป็นผู้ใหญ่ที่มีประโยชน์ต่อคนรอบข้าง ทุกคนจะได้รักฉัน และฉันจะรักทุกคนนะคะ นักเรียนก็อาจจะวาดภาพผู้ใหญ่ยืนกางแขนส่ง เอ่อ มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอย่างมีความสุข และมีความภาคภูมิใจนะคะ แวดล้อมไปด้วยผู้คนมากมายทั้งเด็กผู้ใหญ่ที่เฝ้ามองอย่างชื่นชม นะคะ อันนี้คือการเขียนตามจินตนาการนะคะ ครูคิดว่านักเรียนคงทำได้ ถ้านักเรียนทำไม่ได้ก็ย้อนกลับมาดูวิดีโอของครูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูขอบอกคำว่าสวัสดีค่ะ และเราก็พบกันใหม่นะคะ อย่า ลืมทำงานส่งครูตามวันเวลาที่ครูกำหนดนะลูก นะคะ สวัสดีค่ะ